มากันที่เรื่องราวของคอนเสิร์ตกันดีกว่านะคะของสาวสวยชาวญี่ปุ่นคนนี้ค่ะอายุมิฮามาสกิค่ะ สำหรับแฟนเพลงของอายุมิฮามาสกิป๊อปไอดอลอันดับต้นๆของวงการเพลง J-pop ที่อยากเห็นเธอหวนคืนสู่เวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งก็คงไม่ต้องรอกันนานแล้วมาล่าสุดก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าอายุมิฮามาสกิจะเริ่มเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตในรอบปีในเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนทัวร์คอนเสิร์ตซึ่งเป็น arena tour ที่กำลังจะเกิดขึ้นของเธอนะคะมีชื่อว่า Cirque de Minuit Mayonaka No Circus ค่ะซึ่งทัวร์คอนเสิร์ตนี้ก็จะมี production ที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแน่นอนโดยก่อนหน้านี้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาอายุมิฮามาสกิก็ได้เปิดคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าไปแล้วซึ่งได้รับ feedback จากแฟนเพลงดีมากๆส่งผลให้เธอและทีมงานเชื่อว่าทัวร์คอนเสิร์ตในเดือนเมษายนที่จะเปิดการแสดงเป็นจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด รอบใน เก้า เมืองทั่วญี่ปุ่นจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนส่วนตั๋วคอนเสิร์ตแบบ presale นั้นจะวางจำหน่ายผ่านทางทีม ไอ ยู ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์แฟนคลับอย่างเป็นทางการของเธอภายในเดือนนี้ค่ะ ในส่วนของผลงานเพลงอายุมิฮามาสกิจะปล่อยอัลบั้มแนวคลาสสิกชุดใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Love Classic ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ โดยงานเพลงชุดนี้ก็จะเป็นการผสมผสานเพลงรักหวานๆเข้ากับดนตรีคลาสสิกที่ทั่วทั่วโลกรู้จักเป็นอย่างดี ซึ่งก็รับรองได้ว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ
ชอบ prop เขาเมื่อกี้ไอ้ชุดเขาเนี่ยโอ้โห
ชุดนี่แบบว่ายังกับเป็นแบบกำแพงตั้ง
แต่ผมแต่ผมเขาไม่ได้ใส่นะเขาแบบเหมือนไปไปยืนอยู่บนนั้นอะแล้วก็ร้องเพลงอะเพราะชุด
คุณรู้ได้ยังไงเขาอาจจะใส่ก็ได้ชุด
โอ้โห เมื่อกี้ตอนคุณอ่านอยู่มันใหญ่มากคือใหญ่กว่าโต๊ะเนี่ยน้อง
<laughs> อ๋อเหรอเออก็ไม่แน่อาจจะเป็นแบบ prop แล้วก็เข้าไปสวมอยู่
ใช่ นะฮะอ่ะ